ถ้าไม่ชำนาญในพระสมาบัติเวลาจะเข้าพระสมาบัติก็ต้องมารู้กายรู้ใจกัน กลับมาดูกายดูใจ มาใจวางจิตวางกายวางใจก็จะไปเห็นนิพพาน นี่วิธีที่หนึ่ง อย่างพระอรหันต์ทั้งหลายเวลานึกถึงนิพพานเนี่ยนึกถึงปุ๊บถึงปั๊บเลยอยู่ต่อหน้าต่อตานะไม่หายไป ให้จิตทรงอยู่อย่างนั้นเท่าไหร่ก็ได้ เนี่ยธรรมะในศาสนาพุทธนะลึกลึกซึ้งมากเลย เราค่อยๆฟังค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษาไป เริ่มแต่มีสติรู้กายรู้ใจ มีสติสติขึ้นมาก็มีหิริโอตตัปปะมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติ เกิดวิมุตติ วิมุตติก็คือใจมันหลุดพ้นจากความยึดถือในกายในใจนี่ มันอัศจรรย์มากนะ พวกเราไม่เคยเห็นว่า จิตเราไปยึดจิตอยู่หรือจิตไปยึดกายอยู่ไม่เคยเห็น แต่เมื่อภาวนาไปช่วงหนึ่งเราถึงจะเห็นว่ามันยึดจริงๆพอเห็นว่ามันยึดแล้วไม่ใช่ว่ามันจะปล่อย ต้องเรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่งั้น จนใจมันแจ้งทั้งกายทั้งใจไม่ใช่ตัวเรา ขนาดแจ้งว่ากายกับใจไม่ใช่ตัวเราก็ยังไม่ยึดยังไม่ไม่เลิกยึดนะยังยึดอยู่อีก คล้ายๆยืมสมบัติของโลกมาใช้แต่ไม่คืนเจ้าของงก คิดว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวดีตัววิเศษไม่คืน พอรู้กายรู้ใจต่อไปอีกนี่ จนละอวิชชาได้เห็นเลยทั้งกายทั้งใจนี้ทุกข์ล้วนๆนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปเห็นอย่างนี้นะถึงจะวาง เขาวางของเขาเอง เขาวางเขาสลัดออกไปได้เองแปลก เหมือนเราถือของอยู่มันถือของอยู่มันทิ้งของมันเองนะมันทิ้ง แต่ถ้าเราจงใจ อย่างเราไปยึดถือกายยึดถือจิตอยู่ เราเห็นว่าเรายึดถืออยู่นะหาทางสลัดจะไม่หลุด สลัดยังไงก็ไม่หลุดนะ นี่ความประหลาดของมัน ต่อเมื่อรู้ความจริงว่ากายกับใจนี้เป็นทุกข์ล้วนๆไม่ใช่ของดีของวิเศษ ไม่ต้องพยายามสลัดเลยเขาจะทิ้งของเขาเอง เพราะเขารู้แล้วนี่ก้อนทุกข์ เหมือนเราไปถือเอาไส้เดือนกิ้งกือมาอยู่ในมือเงี้ย ทีแรกไม่รู้ว่าอะไร นึกว่าไส้เดือนกิ้งกือนี่เป็นของดีของวิเศษ พอหันมาดูแจ่มแจ้งเอ้ยมันไส้เดือนหรืองู สมมติงูเขียวก็ได้ถ้างูเห่าคงตายซะแล้วล่ะ ถ้างูเขียวก็เห็นงูก็ไม่เอาใช่ไหม หลายคนกลัวจิ้งจกกลัวตุ๊กแก ถือไว้เออตัวอะไรน่ารักดี <laughs> แบมาเออจิ้งจกลมใส่เลยก็มีนะ หรือบางคนกลัวแมงสาบ มีใครกลัวแมงสาบไหม สังเกตไหมแมงสาบ แมงสาบเนี่ยจะมีพรสวรรค์อยู่อย่างนึง คนไหนกลัวน่าจะเจอบ่อย <laughs> รู้สึกไหม แล้วสังเกตไหมเวลาวิ่งหนีมันนะมันจะวิ่งตาม เวลาจะกระโดดหลบนะมันจะมาให้เหยียบ เนี่ยไม่รู้เป็นอัศจรรย์อะไรของแมงสาบนะ <laughs> ถ้าใครกลัวเจอบ่อย ยิ่งกระโดดหลบนะมันยิ่งวิ่งมาพันแข้งพันขา แล้วส่วนมากไปเหยียบมัน เป็นบุพกรรมร่วมกันมา นี่พอรู้แล้วแบมือมาเจอแมงสาบไม่เอาทิ้ง ทิ้งเอง ทิ้งของมันเอง นั่นหน้าที่เรารู้ลงไปรู้ลงในกายรู้ลงในใจรู้ไปบ่อยๆจนเห็นความจริงว่าไม่ใช่ของดีของวิเศษนะ รู้ลงที่กายรู้ลงที่ใจ ไม่มีทางที่สองแล้ว ที่จะเข้าถึงนิพพานหรือความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ นี่เป็นทางสายเดียว นี่เป็นทางสายเอกนี่เป็นทางสายเดียวไม่มีทางที่สองเลย ทางสายเอกทางสายเดียวคือรู้กายอย่างที่เขาเป็นรู้ใจอย่างที่เขาเป็นรู้ไปเรื่อยๆรู้จนวันหนึ่งเห็นเลยไม่ใช่ของดีของวิเศษเป็นทุกข์ล้วนๆพอเห็นอย่างนี้จะปล่อยวาง ไม่มีทางที่สองนะ เรียกว่าเอกายานมรรคทางสายเอกทางสายเดียว ทางสายเอกทางสายเดียวรู้กายรู้ใจยังแจ้งอริยสัจ สุดท้ายแล้วจะแจ่มแจ้งในอริยสัจรู้ว่ากายเป็นทุกข์ล้วนๆจิตเป็นทุกข์ล้วนๆสมุทัยก็เป็นอันถูกละอัตโนมัตินิโรธคือนิพพานปรากฏอัตโนมัติ การรู้กายรู้ใจเนืองๆเรียกว่าการเจริญมรรค รู้ไปเรื่อยๆ ยังไม่มีอะไรมากนะมีเท่านี้ทุกวัน หัวใจของธรรมะมีเท่านี้เองนอกนั้นก็เป็นเนื้องอกแล้วงอกมากบ้างน้อยบ้าง แต่บางคนเรียนแก่นแท้ของธรรมะยังไม่ได้ต้องมีเปลือกมาหุ้มไว้ก่อน มีเปลือกเป็นตามลำดับลำดับไป บางคนดูเข้ามาไม่ถึงจิตถึงใจนะ ก็มารู้กายไปก่อน รู้กายก็ยังทำไม่ได้ ก็มาทำสมถะทำใจให้สบายให้ใจสงบก่อน สมถะก็ยังทำไม่ได้ก็ทำคุณงามความดีเช่นทำทานถือศีลไป รอวันหนึ่ง อินทรีย์แก่กล้าขึ้นมาทำทานรักษาศีลไปเรื่อยๆนะพยายามฟังธรรม ทำทานถือศีลอย่างเดียวไม่พอต้องพยายามฟังธรรม การที่เราได้ฟังธรรมซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะผ่านพระพุทธเจ้าหลายๆองค์ ใจมันดื้อนะ ฟังพระพุทธเจ้าองค์เดียวแล้วปิ๊งเนี่ยในประวัติศาสตร์รู้สึกมีองค์เดียวที่ของไปเจอ สมัยพระพุทธกัสสปะภาวนามาแล้วมาจบในพระพุทธเจ้าองค์นี้สององค์ใช่ไหม สององค์ งั้นอาศัยทำทานถือศีล ทำความสงบจิตใจ ที่ทิ้งไม่ได้คือฟังธรรม อาศัยการฟังฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะด้วยจิตใจที่สงบด้วยจิตใจที่เบิกบานร่าเริง ฟังมากเข้ามากเข้าวันหนึ่งมันปิ๊งขึ้นมา ปิ๊งขึ้นมาเลยรู้วิธีปฏิบัติ พอรู้วิธีปฏิบัติแล้วไม่เนิ่นนานเท่าไหร่นะ ประมาณสามสิบเอ็ดกัปหรืออะไรอย่างนี้ก็ ไม่เนิ่นนานมาก พอรู้แล้ว สั้นนิดเดียวนะ เพราะว่าแต่ละคนเกิดมาเป็นอสงไขยอสงไขยกัปอสงไขยหนึ่งเนี่ยสิบยกกำลังร้อยห้าสิบ แต่ละคนเกิดมาหนักหนาสาหัสนะเนิ่นนาน นิดเดียว บางคนถ้าตั้งใจจริงๆนะแล้วมี คุณงามความดีพร้อมมีทานมีศีลมีใจที่สงบตั้งมั่น แล้วมีสติรู้กายรู้ใจนะหลวงพ่อเคยถามครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง บอกหลวงพ่อหลวงพ่อองค์นี้ญาณทัศนะกว้างขวางพิลึกพิลั่นเลย บอกหลวงพ่อหลวงพ่อคนที่ไม่เคยภาวนาเลยนะ แต่มีศีลมีศรัทธามีอะไรที่พร้อมอย่างเนี้ยแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามรู้กายรู้ใจเนี่ย ใช้เวลามากไหม กว่าจะเข้าถึงมรรคผล ท่านบอกโอ้ยไม่นานหรอกประโมทไม่นานหรอกไม่เกินเจ็ดชาติ ประมาณเจ็ดชาติไม่นาน เพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปไม่นานนะคนที่มีปณิธานอะไรก็จะนานกว่านั้น งั้นต้องหัดภาวนา คอยรู้กายคอยรู้ใจเริ่มซะตั้งแต่วันนี้ ให้มันเป็นนิสัย ถ้าไม่เริ่มซะตั้งแต่วันนี้วันที่ไปเจอพระศรีอานก็จะทำไม่ได้อีก เริ่มซะตั้งแต่วันนี้ คนไหนอินทรีย์แก่กล้าก็บรรลุมรรคผลในชีวิตนี้ ถ้าแก่กล้ามากก็เข้าถึงนิพพานในชีวิตนี้มีความเป็นไปได้ถ้าตั้งใจจริง ถ้าตั้งใจจริงแล้วก็ทำถูกนะตั้งใจจริงแล้วทำผิดไม่บรรลุอะไรหรอกยิ่งเตลิดเปิดเปิงไปไกลเลยต้องเรียนต้องฟังถึงบอกต้องฟังให้รู้เรื่อง ค่อยฝึก แล้ววันหนึ่งมันก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่มีแต่ความสุขล้วนๆเลย อ่ะแปดโมงแล้วเชิญไปทานข้าว ศาสนาเราไม่แข็งแรงนะ งอนแง่นมากตอนนี้ ศัตรูภายใน เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอก เรามัวแต่กลัวศาสนาอื่นจะมารุกราน พระพุทธเจ้าบอกคนที่ทำลายพุทธศาสนาก็คือพุทธบริษัทนะ ภิกษุ ภิกษุณีไม่มีแล้วทำลายตัวเองไปแล้ว ภิกษุอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุแต่เดิมมีเยอะ ในเมืองไทยตอนนี้เหลือสักสองแสน สองแสนนี่ไม่ใช่ภิกษุที่มั่นคงเท่าไหร่นะ บวชแล้วสึกบวชแล้วสึกมันหมุนเวียนกัน ตอนนี้ถ้าสังเกตจะเห็นที่วัดพระนั่งเป็นแถวเลย แถวยาว มีกุฏิเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่พออยู่กันเลย เดี๋ยวก็สึก บวชแล้วก็สึกไป อยู่ได้สิบห้าวัน เดือนหนึ่งสามเดือนสามเดือนก็หายากแล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ เขาบวชเรียน ชื่อเขาบอกว่าบวชเรียนนะไม่ใช่บวชทรงเดช ได้บวชเรียนแล้วก็เป็นทิศก็เป็นบัณฑิต ถ้าบวชแล้วไม่ได้เรียนก็เป็นไม่ใช่ทิศหรอกไม่เป็นบัณฑิตหรอก อยู่ที่นี่ก็ต้องเรียนถ้าในพรรษาต้องเรียนนักธรรม มีอยู่ปีหนึ่งนะ ที่นี่ส่งสอบนักธรรมเอกสี่องค์ ทั้งจังหวัด ได้นักธรรมเอกสี่องค์คือที่เนี้ย <laughs> เห็นไหมเราทั้งปริยัติทั้งปฏิบัตินะ ปริยัติทิ้งไม่ได้ ถ้าทิ้งปริยัตินี่นะ ไม่มีอะไรเป็นตัวชี้ขาดเลยว่า วาทะของแต่ละคนนั้นถูกหรือผิด จะมาอ้างว่าฉันภาวนาดีฉันรู้แล้วว่า นิพพานเป็นโลกโลกหนึ่งใครจะชี้ว่าผิดหรือถูก อาศัยปริยัติมาชี้ ปริยัติเป็นผลงาน ของพระเถระตั้งแต่รุ่นพระอรหันต์สมัยพุทธกาล รวบรวมกันมาประมวลขึ้นมา เป็นธรรมวินัย มีธรรมะกับวินัย อันหนึ่งเป็นกฎระเบียบอันหนึ่งเป็นสัจจะความจริง ไม่มีวินัย ศาสนาก็จะล่มเร็ว เพราะพระจะทำตัวเหลวแหลก งานพระวินัยสำคัญ มีแต่วินัยไม่มีธรรมะก็เหนื่อยเปล่า ไม่รู้บวชไปทำอะไรบวชมารักษาวินัยเฉยๆ ไม่รู้วิธีว่าบวชมาวัตถุประสงค์หลัก คือเพื่อถอดถอนตัวเองออกจากกองทุกข์ให้ได้ รู้แต่ทฤษฎีไม่ได้ทำก็ไม่มีประโยชน์อะไร มีความอันตรธานเกิดขึ้น ในตำราบอกพระอภิธรรมจะอันตรธานก่อนเพราะยาก งั้นบางคนนะพยายามเรียนอภิธรรม ถ้ารักษาอภิธรรมได้ธรรมะอื่นก็ยังอยู่ถามว่าอภิธรรมคืออะไร อภิธรรมคือคำอธิบายธรรมะ อย่าไปตกใจกลัวอภิธรรม อภิธรรมคือคำอธิบายธรรมะ อย่างถ้าไม่มีอภิธรรมนะแต่ละคนจะพูดขึ้นมาคำเดียวกันนะความหมายอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนพูดคำว่าจิตขึ้นมาคนนั้นก็จิตคนนี้ก็จิตเนี่ยที่คำว่าดูจิตดูจิตพูดเต็มบ้านเต็มเมืองทุกวันนี้นะ แต่ว่าไปดูอะไรกันแน่ อภิธรรมก็มาแจกแจงว่าดูจิตอย่างไหนถูกอย่างไหนผิด อธิบายได้ เห็นรูปนามเกิดดับไหม ดูจิตแล้วได้สมาธิดูยังไง หลักของสมาธิเกิดได้ยังไง หลักของวิปัสสนาต้องทำยังไง บรรลุมรรคผลแล้วแต่ละคนก็บรรลุ บางคนก็บอกบรรลุเพราะว่าจิตรวมลงไปวูบสว่างขึ้นมา หนึ่งครั้งได้โสดาสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งเป็นพระอรหันต์แล้วสว่างสี่ที ก็ต้องไปดูในอภิธรรมเขาสอนอะไร วิธีตรวจสอบ พระอรหันต์รู้แจ้งในธาตุ ที่ว่าเป็นพระอรหันต์รู้ธาตุไหม ธาตุนี้ไม่ใช่ธาตุสี่นะ ธาตุที่พระอรหันต์รู้แจ้งไม่ใช่ธาตุดินน้ำไฟลมนี่ คือสังคตธาตุ กับอสังคตธาตุ คือสังคตธรรมอสังคตธรรมนั่นเอง ธรรมที่ปรุงแต่งกับธรรมที่พ้นจากความปรุงแต่ง นี่ท่านจะแตกฉานพวกนี้ ท่านรู้อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แจ่มแจ้ง ว่ามันก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ไม่ใช่คนใช่สัตว์ใช่เราใช่เขา ท่านรู้ปฏิจจสมุปบาท รู้แล้วละได้เลยรู้แล้วถอนกิเลสได้เลยนะ